เอ้ยเดี๋ยวหยุด
อ้าวฉันฉันอยู่ตรงกลางแล้วนะ ฉันพร้อมแล้วนะ
ถ่ายรวมเลยเนาะ
เปิดแฟลชเหรอคะ
ถ่ายรวมปะ
เอาเปล่าพี่ถ่ายให้เอาเปล่า
ถ่ายรวมปะ
สองสาม
อ่ะมามาพอเลย
ถ่ายรวมเอารวมไหมรวมไหม
รวมเลย
รวมได้ไหมมาพี่ถ่ายให้มามารวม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 พี่ถ่ายให้แล้ว กล้องมากล้องมากล้องมา
มืออาชีพมืออาชีพ
กล้อง
กดได้เลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะมารวมรวมมา
เลี้ยงใครเปล่า
ที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ดูใน
อ๋อโอเคไม่ได้
อ๋อได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
สามสี่
หนึ่งสอง กดผิดปะเนี่ย
นั่นแหละค่ะถูกแล้ว
โอเคหนึ่ง
ส่งมาค่ะ
สอง
ไม่ได้
รูปนะหนึ่งสอง โอเค ได้ไหม ครบเนาะ ขอไปก่อนเนาะ โอเค
เสียงการยิ้มที่เป็นธรรมชาติ
โอปอขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ
คุณหนอ
ขอบคุณนะจ๊ะ
Love you
เขาอยากถ่ายแบบนี้อ่ะ
รวยเหมือนเธออวยพรสิ
ขอให้เธอรวย
เหมือน
เดี๋ยวเหมือนฉันเลยรวยรวยที่สุดที่โลกจะนึกออก
โอเค
รวยรวยถูกหวยเลยอ่ะรวยไม่ต้องเสียภาษีอ่ะรวยเลย
วันนี้เพิ่งซื้อ
รวยลืมรวยลืม
รวยลืม
สาธุ
รับรวมบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ